เรามาดูกันต่อนะครับเมื่อกี้เราเจอคำว่าจำนวนเชิงซ้อนเราต้องคุยกันก่อนจำนวนเชิงซ้อนสัญลักษณ์ของเซตคืออะไรนะครับคือตัว C มาดูนิยามก่อนครับจำนวนเชิงซ้อนคืออะไรจำนวนเชิงซ้อนก็คือเซตของคู่อันดับอะไรครับ AB นะครับนะ AB โดยที่เราเรียกว่า A เนี่ยเราเรียกว่าเป็นส่วนอะไรครับ เป็นส่วนอะไรครับผมส่วนจริงขออนุญาตใช้ภาษาชาวบ้านก่อนแล้วก็ B ของเราเนี่ยเป็นส่วนอะไรครับเป็นส่วนจินตภาพโอเคไหมครับเป็นส่วนจินตภาพเพราะฉะนั้นโอ้โห C ก็คือเซตของคู่อันดับ AB นะครับนะโดยที่เอา AB มาจากไหนครับอ้าว A กับ B ของเราเนี่ยมาจากจำนวนอะไรครับจริงเหมือนกัน มารู้แล้วเห็นไหมตอนนี้นักเรียนมามองก่อนนะครับ Z คือเซตC นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรามองปุ๊บนะครับนะจำนวนเชิงซ้อนเราแทนด้วยเซต C ใหญ่เวลาเราเขียนจำนวนเชิงซ้อนจำนวนเชิงซ้อนมีเยอะไหมเยอะมากมายก่ายกองเหลือเกินนะครับเมื่อกี้ครูทวนก่อนนะครับครูถามว่า i กำลัง4กับ i กำลังเท่าไหร่ครับ i กำลัง6อะไรมากกว่ากันนักเรียนรู้ไหม คำตอบคือบอกว่าไงครับอย่าลืมนะครับคำตอบจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยไม่สามารถบอกว่ามันมากหรือมันน้อยนะฮะไม่สามารถบอกว่ามันมากหรือมันน้อยแต่บอกได้แค่ว่ามันเท่ากับหรือมันไม่เท่ากับแค่นั้นเองโอเคไหมครับในข้อนี้ i กำลัง4ก็คือ1 i กำลัง6ก็คือ i กำลังเท่าไหร่ครับ2 1กับอะไรครับผม i กำลัง2ก็คือลบ1โอเคอย่างนี้หนูสามารถหาได้แต่ในความเป็นจริงหาได้ไหมครับไม่ได้บอกได้แค่ว่ามันเท่ากับหรือไม่เท่ากับแค่นั้นเองนะครับอย่านักเรียนอย่าไปเผลอนะครับเวลาไปเจอข้อสอบที่ มันยากมากขึ้นนะครับเอาน้องๆลองดูครับจำนวนเชิงซ้อนจำนวนเชิงซ้อนของเราปุ๊บเราจะแทนด้วยตัว z จำไว้นะครับตัว c ตัว z ครูขออนุญาตใช้คำว่าตัว z นะครับนะตัว z z เท่ากับ a บวกกับ bi จำไว้นะครับง่ายๆ z คือ a บวกกับ bi โดยที่นะครับนะ a บวกกับ bi หรือเวลาเราเขียนเป็นคู่อันดับเราจะเขียนเป็นคู่อันดับ ab โอเคไหมครับจะเขียนเป็นคู่อันดับ AB Z คือ A บวกกับ BI จะเขียนเป็นคู่อันดับ AB นะครับแล้วจริงๆปุ๊บเนี่ยในการเขียน Z ของเราเนี่ยคุณครูจะบอกให้นักเรียนเราเขียนได้อยู่4แบบ 1. เขียนให้อยู่ในรูปของผลบวกของส่วนจริงกับส่วนจินตภาพ 2. เขียนให้อยู่ในรูปของคู่อันดับนะครับ 3. เขียนอยู่ในรูปของกราฟของจำนวนเชิงซ้อนและอันที่4เขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนเชิงขั้วหรือ polar form ซึ่งเราจะได้เรียนในตอนต่อไปนะครับซึ่ง polar form เนี่ยจะสำคัญมากในเรื่องของทฤษฎีบทของเดอมัวเรื่องของการหาคำตอบของรากที่ n ของจำนวนเชิงซ้อนนะครับนะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันต่อไปนักเรียนมาดูครับหลังจากที่เรารู้แล้วนะครับหนูรู้หรือยังครับว่าจำนวนเชิงซ้อนของพวกเราเราจะแทนด้วยตัวอะไรครับตัว z โอเคไหมครับ z เท่ากับ a บวก bi เอาละพอเรารู้ว่า z เท่ากับ a บวก bi เราก็อยากรู้แล้วสิครับว่า a คืออะไร b คืออะไรถูกไหมครับหนูต้องบอกก่อนว่าสำหรับทุกๆสำหรับอะไรครับเราต้องใช้คำว่าต้องใช้สำหรับทุกๆ a นะครับและสำหรับทุกๆ a กับ b ที่มาจากจำนวนอะไรครับจริงแสดงว่าหนูเลือก a กับ b มาจากจำนวนจริงได้หมดเลยอ้าวคุณครูขออนุญาตย้อนก่อนจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยมันแบ่งออกเป็น2เซตใช่ไหมลูกคือจำนวนจินตภาพกับจำนวนอะไรครับจริงถูกไหมครับอะไรที่อยู่ส่วนหน้าเนี่ยจากเรารู้ว่า z ของหนูเนี่ยคือ a บวกกับ bi ถูกไหมฮะ a บวกกับ bi เราจะเรียก a ของเราเนี่ยว่าส่วนอะไรลูก ส่วนจริงนะครับส่วนจริงภาษาอังกฤษใช้คำว่า real part นะครับนะ real part ตรงนี้เราจะได้เรียนในมหาวิทยาลัยปี 3 หรือปี 4 ในเรื่องของ complex analysis นะครับการวิเคราะห์เชิงซ้อนนะครับนะ real part เราจะแทนด้วยตัวอะไรครับ R E ของ Z โอเคไหมครับจะแทนด้วย R E Z นะครับนะส่วน BI เนี่ยนะครับนะ BI ตรงนี้นะครับ BI เขาเรียกว่าส่วนอะไรครับจินตะนะครับจินตภาพแท้โอเคไหมครับ pure นะครับ pure imaginary นะครับนะ pure imaginary part โอเคไหมครับ pure imaginary part แต่ถ้าเอาเฉพาะตัว b ออกมาเขาจะเรียกว่าส่วนอะไรครับส่วนจินตภาพนักเรียนพอแยกออกได้ยังครับส่วนจินตภาพเราจะแทนด้วยตัวอะไรครับ I ไม่ต้องตัวหนานะครับ I M ของอะไรครับของ Z เข้าใจไหมครับ I M ของ Z อย่างเช่นคุณครูให้บอกว่าให้ Z ลองดูนะครับคุณครูให้ Z Z เท่ากับ2บวกกับ 3i นักเรียนเขียนนักเรียนอาจจะเขียนเป็น Z ก็คืออะไรครับคู่อันดับ2อะไรลูก2 3ครูถามว่า Z1 ขอให้เป็น Z1 ก็แล้วกันนะครับ Z1 คือ2บวกกับ 3i หรือคู่อันดับ2 3ไม่ได้หนูเขียนอย่างใดอย่างหนึ่งนะลูกอย่าเผลอไปเขียนทั้งหมดนะครับนะเขียนอย่างนี้ก็พอเขียนอย่างนี้ก็พอเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราบ้าเอาโอเคไหมครับนะเพราะฉะนั้น z เท่ากับ2บวก 3i เวลาเรามอง z1 เท่ากับ2บวก 3i ปุ๊บเอาเรามาดูก่อนครับส่วนจริงนะครับนะขออนุญาตเขียนภาษาไทยก่อน ส่วนจริงของอะไรครับของ z1 ส่วนจริงของ z1 คืออะไรส่วนจริงของ z1 เราก็แทนด้วยอะไรครับผม real part นะครับนะ real part ของ z1 ก็คืออะไรครับคืออะไรลูกคือ2โอเคไหมครับส่วนจินตภาพนะครับส่วนอะไรครับส่วนจินตภาพแท้ของอะไรครับของ z1 ก็คืออะไรครับผม ส่วนจินตภาพแท้ก็คืออะไรครับ 3i เข้าใจไหมครับส่วนจินตภาพแท้คือ 3i นะครับนะส่วนจินตภาพแท้แต่ถ้าเราบอกว่าส่วนจินตภาพคืออะไรหนูตอบได้ไหมครับส่วนจินตภาพของอะไรครับ z1 นะครับนะส่วนจินตภาพของ z1 ก็คืออะไรครับ3นั่นเองเพราะฉะนั้นเขียนใหม่ครับเขียนใหม่จากข้างบนเนี่ยคุณครูขออนุญาตเขียนโยงลงมาข้างล่างใหม่ z เท่ากับเท่าไหร่ครับ z1 เท่ากับ2บวกกับ 3i เราจะได้ว่าส่วนจริงคืออะไรครับผมส่วนจริง real part ของ z1 ก็คืออะไรครับ2ส่วนจินตภาพ imaginary part ของ z1 ก็คือเลขอะไรครับเลข3นักเรียนพอเข้าใจหรือยังลูกพอเข้าใจนะครับต่อไปครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับนะคุณครูขออนุญาตลบตัวอย่างแล้วก็ใช้โจทย์ของพวกเรานะครับนะ ขออนุญาตลบตรงนี้นะครับน้องๆมามองต่อครับผมมามองต่อตรงนี้ปุ๊บนะฮะเราบอกว่าจงเขียนส่วนจริงและส่วนจินตภาพของจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้ข้อที่1ครับ1บวกกับ 2i ง่ายๆไหมครับ1บวก 2i ง่ายไหมครับส่วนจริงคืออะไรลูกตอบเลยครับคุณครูขออนุญาตข้อที่1ตัวนี้ก็เป็น z อะไรครับ z1 เนาะโอเคไหมครับ z1 เท่ากับ1บวก 2i น้องลองตอบสิถ้าเราเขียนเป็นคู่ดับเราจะเขียนเป็นคู่ดับอะไรครับ ง่ายๆก็คือคู่อันดับอะไรครับคู่อันดับ1อะไรนั่นเอง2คู่อันดับ1 2ก็คือส่วนจริงคืออะไรครับผมส่วนจริง real part ของ z1 ก็คือเลข1ส่วน imaginary part นะครับส่วนอะไรครับจินตภาพของ z1 ก็คือเลข2ยากไหมครับครูถามว่ายากไหมต่อไปครับข้อที่2กำหนดให้ z2 ของน้องๆคือ 2x ลบ i ตายแล้วครับครูครับผมจะทำได้ไงครับไม่ยากค่ะนะครับเราก็เขียนใหม่กับลบอย่าลืมนะครับลบ i ที่จริงก็คือเลขอะไรคูณอยู่นั่นเอง เลข1ถูกไหมครับพอเลข1มันคูณอยู่น้องๆก็ทำไปเลยครับตัวนี้ก็คือ 2x ครับคุณครูขออนุญาตใส่วงเล็บได้ไหม 2x ลบกับอะไรครับ1คูณด้วย i ถูกไหมครับ 2x ลบ i เพราะนั้นคุณครูถามว่าเอาง่ายสุดเขียนเป็นคู่ดับก็จะคือคู่ดับ 2x กับลบอะไรครับลบ1ถูกไหมครับคู่ดับ 2x กับลบ1น้องก็จะได้ว่าอะไรครับส่วนจริงของ z 2คือ 2x ส่วนจินตภาพของ z อะไรครับ z 2ก็คืออะไรครับผมลบ1เห็นไหมครับเข้าใจนะครับต่อไปครับข้อที่3นะครับข้อที่3โจทย์ถามลูกๆว่านะครับ a ลบด้วย 5i ยากไหมครับ ยากไหมไม่ยากนะครับเขียนใหม่ครับเราจะได้ว่าตรงนี้คือ z3 ขออนุญาตนะครับนะสมการซ้ายเข้ากับขวาขวาเท่ากับซ้ายก็ได้ไม่ผิดนะครับจะอยู่ตรงไหนก็ได้น้องๆก็มาดูครับผมเราก็เขียนใหม่เราจะเขียนว่าจาก z3 ของน้องคือ a ลบด้วย 5i เห็นไหมครับก็คืออะไรนั่นเอง a บวกกับลบอะไรครับ 5i ถูกไหมครับก็คือเขียนเป็นคู่ดับก็คือคู่ดับอะไรครับ a กับลบ5ถูกไหมครับส่วนจริง นะครับส่วนจริงของ z3 นะครับนะส่วนจริงของ z3 ก็คือตัว a อาจจะเป็น unknown value หรือตัวไม่ทราบค่าแต่ในที่นี้มันคือตัว a ส่วนจินตภาพนะครับ im z3 นะครับส่วนจินตภาพของมันก็คือลบอะไรครับลบ5โอเคไหมน้องๆลองมาดูข้อที่4นะครับดูโจทย์ข้อที่4กันโจทย์ข้อที่4บอกว่านะครับ z4 ครับลูกลองดูนะครับ z4 เท่ากับอะไรครับ z4 เท่ากับลบ1ลบด้วยรูท 3i ทำได้ไหมครับทำได้ไหมเจอโจทย์ข้อนี้ปุ๊บค่อยๆคิดพิจารณาไปทีละนิดทีละนิดนะครับ z4 ของเราก็คืออะไรครับลบ1กับลบรูท3ง่ายไหมคะง่ายเพราะฉะนั้นหนูก็มองครับส่วนจริงของ z4 นะฮะส่วนจริงของ z4 คือลบ1ครับส่วนจินตภาพนะครับของ z4 คืออะไรครับ ตอบครับคือลบรูท3ยากไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับต่อไปที่5ครับผมข้อที่5บอกว่าให้ z นะครับนะ z5 โอ้ตายละ z5 ของเราคือ 3i ครูขาเกิดมาหนูไม่เคยเจอค่ะ ไม่ยากครับเขียนใหม่เราก็เขียนใหม่ครับอ๋อโจทย์มันคืออะไรอ้าวฉันเขียนในใจก็ได้ก็คืออะไรครับ0บวกกับ 3i นั่นเองหนูก็เขียนใหม่อ๋อไม่ยากครับ z5 ของนักเรียนก็คืออะไรครับ0บวกกับ 3i ได้ไหมครับก็คือคู่อันดับนั่นเองลูกคู่อันดับอะไร0 3แสดงว่าส่วนจริงของ Z5 ส่วนจริงของ Z5 คือ0ส่วนจินตภาพนะครับส่วนจินตภาพของ Z อะไรครับ5ก็คือเลขอะไรครับเลข3ใช่หรือไม่ใช่นะครับต่อไปข้อที่6ครับข้อที่6นะครับข้อ5มาข้อ6มานะครับข้อที่6 Z6 Z6 คือ2ครูขาหนูก็ไม่เจออีกแล้วค่ะไม่ยากครับก็คิดในใจเหมือนเดิมครับมันก็คือ2บวกกับ0i ถูกไหมครับ2บวก 0i เพราะฉะนั้นหนูก็เขียนใหม่ Z6 ของน้องก็คืออะไรครับ2บวกกับ 0i ก็คือคู่อันดับ2 0แสดงว่าส่วนจริงของน้องนะครับนะส่วนจริงของน้องอะไรครับ real z ก็คือเท่าไหร่ครับเลข2ส่วนจินตภาพของน้องคือเลขอะไรครับ imz ก็คือเลขอะไรครับ0นะครับนะนี่คือข้อต่อไปนะครับเอาต่อไปข้อที่7ครับ คุณครูขออนุญาตลบนะฮะข้อที่7นะครับข้อที่7ข้อนี้หลายคนจะทำไม่ได้หรือจะทำได้ก็ลองดูนะครับนะข้อที่7บอกว่านะครับนะข้อที่7บอกว่าให้ z7 ของพวกเรามันคือ i กำลังสองครูขาทำไม่ได้ค่ะแปลงก่อนครับแปลงตามนิยามมันก่อนนะครับนะเราบอกว่าจากอะไรครับเอาคิดในใจก่อนครับจาก i กำลังสองก็คือ i คูณกับอะไรครับ i คูณกับ i ก็คือลบ1คูณกับลบรูทลบอะไรครับลบ1รูทลบ1คูณกับรูทลบ1มันก็คือลบอะไรครับ1เพราะฉะนั้นดังนั้นเราจะได้ว่า z7 ของหนูก็คืออะไรครับลบ1ซึ่งลบ1ของหนูก็คือลบ1บวกกับ 0i ถูกไหมครับลบ1บวก 0i ก็คือคู่อันดับลบ1 0คู่อันดับลบ1 0ของนักเรียนก็แสดงว่าส่วนจริงของ Z7 นะครับส่วนจริงของ Z7 คือลบ1ส่วนจินตภาพนะครับส่วนจินตภาพของ Z7 ก็คืออะไรครับ0โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นน้องๆก็จะได้แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นสำหรับตอนนี้นะครับนะเราจะได้ตัวอย่างอยู่7ตัวอย่างนะครับสวัสดีครับ